ขอร้องอย่าเปลี่ยน
ก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับนี่ก็ผม GOG ก๊อกน้ำกันอีกแล้ววันนี้อยู่เกม Roblox ใน map ที่ชื่อ blox fruit อันนี้ก็ปล่อย skill ใส่จัง เออ โอเคมา วันนี้ผมก็จะมา PvP กับน้องคนเดิมที่เขาเคยใช้ฟีนิกซ์นะครับ ซึ่งเขาเปลี่ยนผมมาเป็น Portal ใช่พูดเร็วมากอย่างกับแรปเปอร์ วันนี้ก็จะมา PVP กันเพราะเขาจะเข้า clan นะฮะ test แคนเอาง่ายๆ2ใน3ชนะ2ใน3เอาง่ายๆโอเคมาพร้อม นับ
สาม สามสอง หนึ่ง
ไม่ทันอ่ะพี่เปิดก่อน
หนึ่ง
อ้าวเฮ้ยหายตู้ อ้าวเฮ้ยหายตู้ หายตู้ <laughs> เพราะเขากวนตีนอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม
อืม
มันเป็นผลที่ แต่ดีนะน้องเขาไม่มี skill V ถ้าเขามี skill V น่าจะโคตรมหากวน
มีพี่แต่ว่าถ้าใช้แล้วมันจะออมจากคุณ
อ๋อจริง ผมก็จะไม่แบบ
โอ้ตาย
ผมก็ไม่ออมมือให้น้องเขานะครับแบบ ถึงจะเป็นแบบน้องที่ ดีก็ตามไม่ออมมือนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยวันนี้วัน เฮ้ยสัตว์วันเกิดในบล็อกฟุต
ฮะ
สัตว์วันเกิดในบล็อกฟุต
ว้าว เฮ้ยไม่ออมมือนะครับเอ้ย skill ไม่โดนเลยอะไรอ่ะเฮ้ยโปหลบได้เฮ้ย เฮ้ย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 เกินเกิน เอาไม่โดนได้ไงอ่ะหลบเก่งเกิน
เฉย
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเลยเฮ้ยมาล็อกล็อกล็อกเฮ้ยหลบเก่งเกิน เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ยแปลงร่างแปลงร่างเอ้ยเฮ้ยเก่งจัดน้องเก่งจังเฮ้ยเก่งจังเลยเฮ้ย skill ไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวน้องน้องหลบเก่งเกินไปไหมอ่ะ เฮ้ย
มันเป็นรับสื่อกำลังใจ ตมท
แม่ไม่ได้สอนให้เปิดตั้งใจเด็ก
เฮ้ย เฮ้ยทำไมน้องเก่งจังเลยอ่ะเฮ้ยไม่โดนเลย
แต่ว่า
อะไรอะน้อง
ที่ตึงว่าผม
ครับ
รอบที่แล้วโดน3-0 3-0 วันที่
เฮ้ยเดี๋ยวน้องไม่โดนได้ไงอ่ะโปเปล่าน้องเออโดนแล้ว เอ้ย combo ไม่ติดเอ้ยคอมค้างเอ้ยเล่นในโทรศัพท์นี่หว่าช่างเถอะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออจัด
เฮ้ยหลุดหลุดหลุดเฮ้ยเดี๋ยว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 น้องน้องเฮ้ยหลบได้ไงโปแล้วเอ้ย ไม่โดน เฮ้ยน้องหลบได้ไงอ่ะ เอ้ย เฮ้ยตึงเกิน
คุณกำลังไปที่ไหนช่วยคลิปลิง
เฮ้ยเก่งจัง
เหรอ
เฮ้ยเก่งจังอะน้องพี่สู้แทบไม่ได้เลย
ไข่
เฮ้ย ที่ว่าแล้วเพิ่งใช้ที
เฟซใหม่
เอ้ยน้องเก่งจังอะ เอามาสู้ต่อเลยพี่ให้ค่าหัวฟรีรอบนึง
จริงพี่
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ฟรีดิเอ้ยต้องสู้กันแบบเสียค่าหัวเลย
ไม่ใช่กูก็
เอ้ยมา
แป๊บนึงนะ
โอเคน้องแป๊บหนึ่งพี่ก็หยุด
เปล่าพี่หมายถึงพ่อผม
อ๋อ เฮ้ยทำไมน้องเราเก่งจังอะ
ได้เหรอเอาเข้าไปให้
เฮ้ย เราเก่งจัดเหรอเฮ้ยน้อง เมื่อกี้น้องอยู่ตรงนี้นี่ เฮ้ยเก่งเก่ง
อ้าว เรียบร้อย
เอ้ย
มุม
ไม่ให้ค่าหัว เสียค่าหัว เฮ้ยทำไมน้องเก่งจังอะเฮ้ยตีแทบไม่โดนเลย เฮ้ยเก่งเก่งจัดอะ เฮ้ยเก่งจังเลย เก่งอุ้ยเก่งจังวะ เฮ้ยโคตรเก่งเลย อู่น้องเขาเก่งจัดอะเก่งกว่ารอบที่แล้วอะ
อาจารย์
บอก
เฮ้ยน้องโคตรเก่งอะอู่ แล้วว่าน้องเขานะคันนี้เขาน่าจะเข้าแคนได้ดูทรง ท่านผู้ชมน้องเขาเก่งมาก คืออัพจากคลิปที่แล้ว ซึ่งผมก็พูดเขาว่าน้องเก่งมากมาประมาณ10รอบนะครับ ไม่ใช่หรอกผมเป็นคนที่ชอบพูดซ้ำ เฮ้ยผมตีน้องเขาไม่โดนเลยอะ เฮ้ย เกินไปเปล่า
โอ้พี่เหมือนผมตีพี่โดนนะพี่ก็เกินไปเปล่า
เฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยน้องจะตายเร็วเฮ้ยเก่งจัด เฮ้ยน้องเขาโคตรเก่งเลย ตีไม่โดนเลยอะเอ้ย เก่งเกินเอาจริง เอ้ยตาย น้องได้ค่าหัว
พี่ โอเคพี่ผม sorry อะเอาเข้าหัวเป็นผม
เฮ้ยไม่พี่ให้น้องไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแล้วผมรีตัวทิ้งไปแล้ว
อ๋อขอบคุณนะกัน น้องเขาคนดีมาก โอเคมาน้องรอบสองตอนนี้1-0แล้วนะ
เมื่อกี้ผมเผลอใช้วี
พี่ยังไม่ได้เปิด
ก็เลย
PP น้อง
เออจะผมก็อยาก
พี่ยังไม่ได้เปิด PP น้อง โอเคมา3 2 1ไม่ต้อง3 2 1ก็ได้มาเลย เฮ้ยน้อง พี่ว่าน้องเก่งขึ้นนะน้องผิวจัดอะพี่ตีน้องแทบไม่โดนเลยอะ
ผมว่าตีพี่ไม่เลยนะพี่
เนี่ย เฮ้ยตีไม่โดนเลย
เฮ้ยพี่
น้อง
อย่าอ่อนนะพวกผมดิ
เฮ้ยไม่ได้อ่อนพี่เอาจริงตอนเนี้ย เฮ้ยไม่โดนอะไรวะ
เนี่ยพี่ ต้องใช้ skill ไปทางอื่นนะ
พี่ไม่ได้ตั้งใจ skill ไปทางอื่นพี่ก็หาน้องเนี่ย
โอ้ยพี่ผมไม่เชื่อ
<laughs>
ชัดเจน100%พี่อ่อนให้ผม อันนี้ผมแบบล้าน
เฮ้ย ไม่ได้อ่อน
ไม่เชื่อครับ
<laughs> รู้ได้ไงว่าพี่อ่อน
ก็ไม่อยากพี่ดู skill พี่ดูไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนั้น
เอาพี่ก็ไม่พี่ก็
เนี่ย
อียังง่ายคอมค้างเอาง่าย
ไม่เชื่อครับ เอา combo ไม่โดนอีกแล้ว
เอ้ย เฮ้ยถ้าน้องเขาชนะตอนนี้คือได้เข้าแคนแล้ว ซึ่งเป็นแคนที่มีแค่4คนเพราะเป็นแคนที่ไก่มาก ถ้าเกิดน้องเขาอยากเข้าก็เข้าได้ ต้องการสมาชิกเพิ่ม
รี
เฮ้ยน้องเขาอย่างตึงอะเอาจริง เฮ้ยน้องเขาตึง เอ้าไม่ได้อยู่ตรงนี้ อยู่ไหนอ่ะอยู่นี่เอ้ยโดน
รี
เอ้ย แปลงร่างแปลงร่างอย่าไม่ออมมือครั้งนี้ไม่ออมมือ ไม่ออมแน่
เป็น
นี่ไม่โดนไม่เป็นไรปึ๊บ เอ้ยไม่โดนไม่โดนเอ้ย เฮ้ยหลบเก่งจัดเลย เอ้ยชา เฮ้ยไม่โดนได้ไง เฮ้ยไม่โดนได้ไง เฮ้ยอย่างเก่งอ่ะ
โอ้พี่เห็นอย่างพี่ตั้งใจแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจเอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกินไปเกินไป
เชื่อครับไม่เชื่อครับพี่ตั้งใจ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเอ้ย
เฮ้ยชิบะตาย
เอ้ยเอาไปเอาไป เอ้ย โอ้ยตายเย่น้องได้เข้าแคร์แล้ว แค่นั้นแหละ
พี่ พี่อ่อนให้ผมอ่ะ
ไม่ได้อ่อนรอบสุดท้ายมา
โอ้ใช้ปืนไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกปืนไม่สำคัญ
ฮะปืนอ่ะ อย่าเพิ่ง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 พี่เราขอไปถ่ายแบบเปลี่ยนผล
ใช่ผม ได้พี่เดี๋ยวผมเป็นดาบด้วย
ก็ น้องได้เข้าแล้ว
โอ้
พี่บอกนะว่าเป็นแคนกากาศแคนหนึ่งนะไม่ใช่แคนที่ตึงอะไรเหมือนคนดังเขานะ
ไม่เป็นไรพี่แค่นี้ก็ได้
พี่อู๋น้องเขาได้เข้าเลยว่าน้องเขาเก่งมากอู๋อยู่ไหมเนี่ย
ไปออกจากทางเก่า มา
น้องเขาตึงมากอ่ะอู๋สู้เราสู้แทบไม่ได้เลย เอาจริง
เอาทำไมผมต้องคุณรับไม่รู้ก็
เข้าไปแล้ว
เข้าไปเลยนะ
มาพร้อมเผาหมดก่อนไหม เผาหมดก่อนไหม น้องเขาอย่างตึงอ่ะอู๋ไออู๋เนี่ยแหละ <laughs> คือน้องอู๋เตรียมเชิญน้องเขาเข้าแคนได้เลยแต่ขอพีพีรอบสุดท้ายก่อน โอเคมาหมดแล้วใช่ไหม
คือว่าเขาชนะเองตรงนี้เขาก็คือชนะเลยใช่ปะ
ชนะเลยแต่คือที่จริงน้องเขาเข้าแคนแน่แต่ตาที่แล้วแล้ว
เขาได้
เพราะตอนนี้เขาชนะเรา2ตาแล้ว เขาน้องเขาตึงจริงเอาจริง
อืมจริงจริง
อะไร
แล้วว่าน่าจะได้สมาชิกใหม่ที่โคตรตึงแล้วป่ะอู
โอ้พี่ เนี่ยพี่ยังไง พี่โอนให้ผม
ไม่ได้ออน
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อเขาหมู
ไม่ได้โม้พูดจริง เลยสาบานด้วยเกียรติแห่งพระเจ้าเลย
พี่เป็นพระเจ้า
ไม่ก็แค่ พูดเล่นๆ ถึงพี่จะชอบทำตัวเหมือนพระเจ้าก็ตาม
เฮ้ยคนนี้เหรอแต่
เออ จบแล้ว โอเค อู๋น้องเขาได้เข้าแคนเชิญน้องคนนี้เข้ามา คนที่ชื่อว่า LG Pro อะไรนั่นแหละ
Yes, yes, yes.
อาเพื่อนอา
แบบน้องเขาเก่งอ่ะ เอาจริง โอเคท่านผู้ชมก็ขอจบคลิปไปเท่านี้แล้วกันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ที่ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่าเพราะ ผมก็ไม่ทราบ ซึ่งตอนนี้ก็มี 24M เข้ามาแล้ว เราต้องรีบออกกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บโคตรแย่เลย